สอยๆ พี่น้องฟังสอย สาวส่ำน้อยมักกินแต่มาม่า บัดยามเขาให้ถ่างขา พี่คะ ขอไวๆ อันนี้ก็ว่าสอย สอยๆ พี่น้องฟังสอย สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ บัดยามผู้บ่าวจับ ความรักเอยงดงามอย่างนี้ อันนี้ก็ว่าสอย สอยๆ พี่น้องฟังสอย ลิงกินกล้วยกินได้เบิดหวี บัดยามคนกิน คือกินแต่น้ำ อันนี้ก็ว่าสอย สอยๆ พี่น้องฟังสอย สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักกลอนแปด บัดยามควายถืกแปด โอ้ นี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่าสัมผัสนอกสัมผัสใน อันนี้ก็ว่าสอย สอยๆ พี่น้องฟังสอย สาวส่ำน้อยยังบ่เคยถืกสี บัดยามหมู่พาเบิ่งหนัง AV อยากถืกสี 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 อันนี้ก็ว่าสอย สอยๆ พี่น้องฟังสอย หีหมอยเอาไปเฮ็ดฮังไก่ หีใหญ่เอาไปเฮ็ดลานมัน คอยสั้นจับประหารชีวิต อันนี้ก็ว่าสอย มื้อนี้ก็สอยส่ำนี้พอก่อนเนาะ มื้อใหม่ก็สิมาสอยอีก มื้อนี้ก็วันแม่เนาะ อย่าลืมพาแม่ไปกินข้าวเด้ อย่าลืมพาแม่ไปเที่ยวเด้ บ่แม่นไปกับผู้บ่าวเด้ วันนี้ก็วันแม่ รักแม่ให้มากๆ โอ้ย บ่แม่นแต่มื้อนี้แหม มื้อใดก็ต้องฮักแม่ให้หลายๆ ทำดีตอนนี้ คันบ่เฮ็ดมื้อนี้ สิไปเฮ็ดยามใด แม่นบ่พี่น้อง ไปดอก ซอยแม่ขายของ ทำตัวดีดีกว่า บาย สามสี่ จบแยก